นอกจากนี้ ประเภทของปัญญาก็อาจจะแบ่งได้เป็นสามอย่าง อย่างหนึ่งก็มีปัญญาตามสัญชาตญาณ คือไม่ต้องมีการสั่งสอนอบรม มันก็ฉลาดอยู่แล้วตามธรรมชาติ คือมีสติมีปัญญาที่พอจะรู้อะไร เช่น รู้จักหากิน พอหิวก็รู้จักไปกิน พอง่วงก็รู้จักไปนอน พอรู้สึกเหนอะหนะสกปรกก็รู้จักไปอาบน้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็เรียกว่าเป็นปัญญาตามสัญชาตญาณ ไม่ต้องสั่งสอนอบรมกันก็ได้ แล้วก็อื่นๆอีกนะคะ นอกจากนี้ก็เป็นปัญญาโดยการพัฒนา คือการฝึกฝนอบรม แต่ก็ยังอยู่ภายใต้อำนาจของเหตุผลหรือสิ่งแวดล้อม คือยังเป็นการพัฒนาในลักษณะของ โลกโลก แต่อย่างที่สามเนี่ยค่ะ โดยทั่วไปลักษณะของปัญญาอย่างที่สาม อันนี้แหละที่ท่านบอกว่า โดยอริยมรรคญาณ คือเป็นการฝึกฝนอบรมตนตามหนทางแห่งอริยมรรค คือเดินตามหนทางแห่งอริยมรรค จึงเรียกว่าเป็นอริยมรรคญาณ เป็นความรู้ที่เกิดจากวิปัสสนาภาวนา ก็คือการทำให้รู้แจ้ง ด้วยการนำมาใคร่ครวญดังที่พูดแล้ว ก็จะเกิดความรู้ที่เกิดจากวิปัสสนาภาวนา เรียกว่าเป็นความรู้ในขั้นหลุด ในขั้นหลุดพ้น หรือขั้นบรรลุมรรคผล มรรคผลก็ตั้งแต่โสดาปัตติผล ไปถึงสกิทาคามิผล อนาคามิผล แล้วก็อรหัตผล ซึ่งเป็นสูงสุดนะคะ นั่นก็หมายความว่า จะบังเกิดปัญญา หรือปัญญาขั้นสูงสุดนั้น ก็จะจะเกิดประโยชน์ที่ทำให้ชีวิตนั้นสามารถอยู่เหนือ โลก เหนือวิสัยของโลก เพราะฉะนั้นเช่นนี้ คือการที่มีปัญญาเช่นนี้ โดยอริยมรรคญาณนี้ เรียกว่าเป็นปัญญาที่เหนืออำนาจแห่งการใช้เหตุผล จะมาใช้เหตุผลพูดกันตามหลักตรรกะ หรือตามปรัชญานั้นไม่รู้จบ แต่นี่มันจบ เพราะสามารถพิสูจน์ได้ด้วยใจ จึงบอกว่าเหนืออำนาจของเหตุและผล ของการใช้เหตุและผลนะคะ